ค่ะวันทำงานอีกวัน วันนี้จะทำการลงแผงไข่อีกครึ่งฝั่ง อันนี้เรียกแผงไข่นะรังไข่เนี่ย บางพื้นที่เรียกไม่ถูก ไม่ใช่สิบางพื้นที่เรียกไม่เหมือนกันรังไข่แผงไข่ เป็นอยู่ประมาณเนี้ยแต่อันนี้เรียกแผงไข่นะคะอันนี้เราจะลงแผงไข่ให้กับแมลงได้อยู่อาศัยบ่อนี้เป็นบ่ออนุบาลอนุบาลมานานแล้วล่ะจำมันไม่ได้ต้องไปไล่ดูคลิป ดูจากปริมาณตัวการถอดคราบเริ่มเยอะขึ้นค่ะ เราก็ต้องเพิ่มพื้นที่ให้กับ เขาถอดคราบในระยะยาวขึ้นนะช่วงนี้เหมาะอากาศเริ่มเย็นด้วยวันนี้ก็ว่างไหมยังไม่ว่างเกี่ยวข้าวอยู่ข้าวยังไม่ขึ้นเราแต่แบ่งหน้าที่กันนะน้าพจน์ไปทำนาอันนี้เลี้ยงจิ้งหรีดรอ เนี่ยอะไรประมาณนี้นี่คือการบริหารจัดการการเลี้ยงจิ้งหรีดเป็นอาชีพอิสระแต่บางทีเราก็ต้อง จัดการตารางงานของตัวเอง นะไม่ใช่ว่าทำงานให้ตัวเองทำเมื่อไหร่ก็ได้บางเวลาทำเมื่อไหร่ก็ได้แต่บางเวลาจิ้งหรีดเราต้องการการดูแลเราก็ต้องแบ่งเวลามาดูแลเขานะ แล้วก็อาหารน้ำนี่ขึ้นข้างบนหมดเลยนะรอบนี้อาหารน้ำขึ้นข้างบนหมดด้านล่างคือจะไม่วางอาหารวางน้ำให้เขาละให้เขาขึ้นมาข้างบนได้เนื่องจากช่วงนี้เขาจะดูแลตัวเองได้การเติบโตก็ เติบโตดีค่ะ ช่วงนี้นิ่งๆยังไม่ค่อยกินอาหาร อากาศเองก็ เย็นสบายไม่ถึงกับหนาวแต่กลางคืนก็จะมีลมบ้าง นะก็ใช้วิธีใช้ผ้า นะคะคลุมไว้แต่ไม่ได้คลุมทุกบ่อนะคลุมเฉพาะบ่อเล็กบ่อเล็กๆหน่อย เพราะว่าบ่อเล็กอะแมลงเล็กเขาค่อนข้างบอบบาง หนาวง่ายแล้วก็ตายง่ายนะฮะกลางคืนก็จะใช้ผ้าปิดแบบนี้ นะบ่อนี้เพิ่งฟักอันนี้ก็เลยยังไม่รื้อผ้าออกให้ความอบอุ่นต่อ ทีนี้บ่อนี้โตมาสักระยะหนึ่ง พ้นช่วงอนุบาลแล้วเปอร์เซ็นต์รอดตอนช่วงเล็กการตายน้อย วันนี้ก็จะเพิ่มที่อยู่ให้ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นนะคะสำหรับแมลง ให้ดูบรรยากาศโดยรอบ โอเคอัปเดตประมาณนี้พอเป็นแนวทางหากว่าสงสัยอะไรยังไงในคลิปน้านิดมี แบ่งให้เป็น playlist นะคะ เข้าไปดูได้สำหรับเพื่อนใหม่ที่กำลังศึกษาข้อมูลอยู่ว่าเขาเลี้ยงยังไงเขาดูแลยังไงมันต้องมีอะไรบ้างในนี้มีให้ครบนะหากว่าหาไม่เจออะไรยังไงไปที่ playlist ค่ะคลิกที่ playlist มันจะหาง่ายเนื่องจากคลิป ที่เป็นวิดีโออัปโหลดอันนี้มันเยอะ แล้วก็ให้ดูจาก ล่าสุดนะ อัปโหลดล่าสุดที่ EP สูงๆหน่อย EP ต้นๆน่ะ ไม่ใช่ไล่จาก EP 1ไม่ได้นะ EP 1มันเป็นวิธีเก่าที่ตอนนี้อันนี้ปรับเปลี่ยนไปหลายวิธีแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปหลายแนวทางนะฉะนั้นไล่ดูจาก EP ที่อัปเดตล่าสุดลงมาเรื่อยๆจะเจอวิธีที่กำลังเลี้ยงอยู่แล้วก็ถ้ามีวิธีใหม่ๆก็จะอัปเดตให้ดูอีกเรื่อยๆเพื่อเป็นแนวทาง แบ่งปันกันไปนะคะ โอเคเดี๋ยวนี้ทำงานแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าจ้ะ